เมื่อวานนี้ไปเอาบุญบ้านมานะคะทุกคน บุญพระเวสสันดรนะคะ ทุกคนไปกับอีแม่แต๋วนะคะ นี่ก็พากันถ่ายรูปเซลฟี่แกร็บแกร็บ ยายแต๋วเป็นคนถ่ายนะคะ ทุกคน อีแม่เป็นคนถ่ายให้นะคะ สิพาไปเบิ่งนะคะว่าบุญพระเวสสันดรคนเยอะไหมนะคะ ทุกคน ตอนแห่นะคะ นี่บ้านน้องโอ๊ตนะคะ ยาวยาวยาวทุกคน โอ้ย อันชูชกกับน้องโอ๊ตก็คนบ่เห็น จักอยู่ไสชูชกก็ได้ หนูนั่งอยู่ตรงโรงทานนะคะ ทุกคน โรงทานก็มีข้าวปุ้น แล้วก็ข้าวโคบ แล้วก็มีหยังอีก แล้วไปไอศกรีม ข้าวปุ้นภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ขนมจีนบ่ โรงทานก็สิมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ทุกคน มีส่ำนี้แหละค่ะทุกคน บ่ถ่ายดอก แล้วก็ไอศกรีมนะคะ น้องโอ๊ตก็ได้กินไอศกรีม แล้วก็ขนมดอกบัว ขนมดอกบัวก็แซ่บ ไอศกรีมก็แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยค่ะทุกคน นั่งเฝ้าโรงทานอยู่นี่แหละค่ะทุกคน กินไอศกรีมเดี๋ยวว่าอิ่มเลยล่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เบิ่งให้มันจบเด้อค่ะทุกคน เบิ่งว่าแห่อันบ้านน้องโอ๊ตหลายบ่ อุ้ย งานใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าบ่ได้ไปแห่นำเพิ่นดอก มันฮ้อน ย้านดำ บ่แม่นหยังดอกทุกคนเอ้ย มีแต่ยายแต๋วนะคะ ไปหว่านเหรียญโปรยทานหรือว่าข้าวพันก้อนนะคะ น้องโอ๊ตก็เห็นส่ำนี้แหละค่ะทุกคนเอ้ย มีส่ำนี้แหละค่ะทุกคน เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ว่าคนหลายหรือคนน้อย จบ พากย์จบนะคะ แต่ว่าคลิปยังบ่จบ ส่ำนี้แหละทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิ อันพากย์คลิปต่อไปนะคะ ถ้าเบิ่งนะคะ มีแห่พระเวสสันดรเสร็จแล้วก็ แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองเสร็จแล้วก็มีเขาเอิ้นว่าหยังล่ะบัดนี้ ผีหมอบ่ หมอเหยาบ่ สืบสานต่อประเพณีของคนอีสาน เพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งนะคะทุกคน เบิ่งอันนี้จบก่อน ติดตามตอนต่อไป แค่นี้แหละค่ะ ยังบ่จบ ยังบ่จบ ยังจะพากย์อีกอยู่ค่ะทุกคน เสียงกรี๊ดบักดังนึงว่าเสียงผู้ใด แต่แท้เสียงหลานสาวเจ้าของ โอ้ย เฮานี่เป็นคนกรี๊ดเพิ่นว่า เสียงสาวผู้จีไปกรี๊ดเก็บเหรียญนำเด็กน้อยนะคะทุกคน โอ้ย หลานสาวก็ยังบ่ใหญ่นะคะทุกคน เพิ่นว่ากรี๊ด เพิ่นว่าบักดังนึง เพิ่นว่ากรี๊ดสุดเสียงเลย เพิ่นว่าเสียงจุดบ่มีนะคะทุกคน โอ้ย น้องโอ๊ตก็จะไปเก็บนำเขา แต่ว่าบังเอิญย้านดำ เอ้ย บ่แม่น <laughs> ย่างบ่ได้ก็บ่ว่าย่างบ่ได้นะคะทุกคน บางทีม่วนหลาย โอ้ย คันย่างได้แล่นได้สิไปเก็บเอาบัดนี้ สิเหยียบไว้ดอก เอ้ย บ่แม่น <laughs> สิเอาคันยูดอกทุกคน หรือว่าเอาร่มไปกางเอาเนาะทุกคนเนาะ คือบ่ทุกคนมันจั่งได้หลายเนาะ เอาไปแปะหมู่ในกลาง มันเอาคันยูใหญ่ๆแล้วเนาะ เอาร่มใหญ่ๆแล้วค่ะทุกคน นี่งานบุญบ้านก็สิมีประมาณนี้นะคะทุกคน ม่วนหลาย เผาโรงทานบ่แม่นไปแจกนะคะทุกคน ไปเผา ไปเผาให้เพิ่น โอ้ย เป็นคนผู้ดี <laughs> ไปเผาโรงทานเด้อทุกคน อยู่ในเต็นท์นะคะ มันฮ้อนหลายค่ะทุกคน แดดหลายอีหลีนะคะ ส่วนอีแม่แต๋วกันผู้เดียวไปหว่านเหรียญผู้ เหรียญอันแม่นหยังเขาเอิ้นหยัง เหรียญพันก้อนพันเงินหยังบ่จัก โอ้ย เขาพันก้อน ส่ำนี้ค่ะทุกคน เบิ่งให้มันจบ มีแต่เสียงน้องโอ๊ตแหละเนาะ บ่ได้ยินเสียงเขากรี๊ดอะเนาะ เอ้ย โอ้ย <laughs> เขาก็อยากกรี๊ดกับเขา มีแต่เสียงกรี๊ดหลานเจ้าของ อ้า ยอยู่เพิ่นว่าสาวฟูจิ โอ้ย กรี๊ดคือคัก ทุกคนดูให้มันจบนะคะทุกคน หลายแฮงอีหลีค่ะทุกคน อันนี้ถ่ายมาหน่อยเดียวนึง ติดตามตอนต่อไปนะคะ ยังไม่จบนะคะทุกคน บ๊ายบาย